ยินดีต้อนรับกลับสู่การอัปเดตฟีเจอร์รถยนต์ และวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกสิ่งที่สร้างความตื่นเต้นอย่างยิ่งใหญ่ทั่วประเทศไทย นั่นคือ Mazda BT-70 ปี 2026 รถกระบะเจเนอเรชั่นใหม่ที่กำลังเป็นที่พูดถึงในฐานะหนึ่งในรถกระบะที่ทันสมัยและมีสไตล์ที่สุดในตลาด สิ่งที่น่าสนใจคือ Mazda ได้รังสรรค์โมเดลนี้ด้วยเอกลักษณ์ใหม่ที่โดดเด่น ผสานสมรรถนะอันแข็งแกร่งเข้ากับสัมผัสระดับพรีเมียมที่คุณไม่เคยเห็นในรถระดับเดียวกันนี้ เรามาเจาะลึกดีไซน์สมรรถนะการตกแต่งภายในและทุกสิ่งที่ทำให้ BT-70 โดดเด่นในปี 2026 กัน ตั้งแต่แรกเห็น Mazda BT-70 ปี 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่โดดเด่นสะดุดตา Mazda จัดเต็มด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่เฉียบคมและทรงพลังยิ่งขึ้น โดดเด่นด้วยกระจังหน้าที่กว้างขึ้น ดีไซน์ประตูที่ลึกขึ้นและไฟส่องสว่างดีไซน์ใหม่ที่ทำให้รถกระบะดูล้ำสมัย ไฟหน้าเลดเพรียวบางและดุดันยิ่งขึ้นขณะที่ฝาท้ายรถมีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น พร้อมโลโก้ Mazda ที่ทันสมัยคาดว่า BT-70 ในประเทศไทยจะมีรุ่นย่อยให้เลือกหลากหลาย โดยแต่ละรุ่นจะมีบุคลิกที่แตกต่างกันเล็กน้อย แต่โดยรวมแล้วดีไซน์ยังคงความมั่นใจในทุกรายละเอียด มีข่าวลือว่า BT-70 จะยังคงร่วมมือกับ Isuzu ซึ่งหมายความว่าคุณจะได้เครื่องยนต์ดีเซลที่เชื่อถือได้ พร้อมประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันที่ดีขึ้นและแรงบิดที่มากกว่ารุ่นก่อนหน้า คาดว่าเครื่องยนต์เทอร์โบดีเซล 3.0 ลิตร จะให้สมรรถนะที่แข็งแกร่งเหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและการใช้งานหนัก ขณะที่เครื่องยนต์ขนาดเล็กกว่า 1.9 ลิตร อาจมีวางจำหน่ายสำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดน้ำมันมากกว่ากำลังเครื่องยนต์ดิบ Mazda ยังมุ่งเน้นคุณภาพการขับขี่ที่นุ่มนวลยิ่งขึ้นสำหรับสภาพถนนที่หลากหลายในประเทศไทย ดังนั้นการปรับแต่งช่วงล่างและความแข็งแกร่งของตัวถังที่ดีขึ้นจะมีบทบาทสำคัญในรุ่นนี้ เมื่อเข้าไปภายใน BT-70 จะยกระดับประสบการณ์รถกระบะให้มีความพรีเมียมมากขึ้น Mazda เป็นที่รู้จักในด้านการตกแต่งภายในที่หรูหรามาโดยตลอด และรุ่นปี 2026 ก็เช่นกันคาดว่าจะมาพร้อมกับวัสดุสัมผัสนุ่ม หน้าจออินโฟเทนเมนต์ที่กว้างขึ้น แผงหน้าปัดดิจิทัลที่ปรับปรุงใหม่ คุณสมบัติการเชื่อมต่อไร้สายและฉนวนป้องกันเสียงรบกวนในห้องโดยสารที่ดีขึ้นเพื่อการขับขี่ที่เงียบยิ่งขึ้น แม้แต่เบาะนั่งก็ได้รับการออกแบบใหม่เพื่อความสะดวกสบายในการเดินทางระยะไกลที่ดีขึ้น และคาดว่าจะมีพื้นที่ด้านหลังที่กว้างขึ้นเล็กน้อยสำหรับผู้โดยสาร Mazda ต้องการให้ BT-70 ให้ความรู้สึกเหมือนรถกระบะที่คุณสามารถขับขี่ได้ทุกวันอย่างราบรื่น ไม่ว่าจะเพื่อการทำงานหรือครอบครัว ความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นสำคัญ พร้อมด้วยระบบขั้นสูงอย่างระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอดและกล้อง 360 องศาซึ่งคาดว่าจะมีให้เลือกใช้งานตามรุ่นย่อย ผู้บริโภคชาวไทยจะประทับใจในความพยายามของ Mazda ในการทำให้คุณสมบัติเหล่านี้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นในทุกรุ่นย่อย ดังนั้น Mazda BT-70 ปี 2026 จึงไม่ใช่แค่การปรับปรุงเล็กน้อย แต่มันคือก้าวกระโดดครั้งสำคัญในด้านสไตล์ ความสะดวกสบายและเทคโนโลยีหากคุณชอบรถกระบะสมัยใหม่ที่ผสมผสานสมรรถนะเข้ากับความประณีต รถกระบะรุ่นนี้คุ้มค่าแก่การรับชมอย่างแน่นอน